อันนี้อยู่ในถ้ำนะครับ ถ้ำพญานาคข้างล่างครับ ดูดิสมมติ อยู่ในถ้ำครับ อย่างสวยงามเลยนะ มีพญานาคอย่างสวยงามเลยครับ คนเยอะนะครับ เย็นมากเลย ข้างล่างนี่เย็นมากนะ อันนี้เป็นถ้ำ เย็นมาก อันนู้นเป็นที่เสี่ยมซีนะ ข้างในอ่ะเขาไปจับคูปองกัน แต่เข้าไม่ได้นะครับ เขาเสี่ยมซีจับลูกคูปองครับ ไม่ได้เขย่านะ นี่จับลูกคูปอง อยู่ข้างในนะครับ แต่คนเต็มเข้าไม่ได้ ก็เลยให้ดู พญานาคอยู่ในถ้ำก่อนครับ อยู่ในถ้ำอย่างสวยงามเลยนะ อันนี้ในถ้ำนะครับ ในถ้ำ คนเยอะครับ วันนี้คนเยอะ อันนี้คนเยอะนะครับ คนเยอะมาก อันนี้เขา อันนี้ตัวนี้สวยงามมากนะ เดี๋ยวให้ดู นู้นตัวนู้นนะอ้าปากสวยงามมาก ตัวนู้นยิ่งสวยงามนะ เห็นหัวยื่นมานี่ นี่ ตัวนี้สวยงามมาก คนเยอะนะครับ นี่สวย อันนี้อยู่ในอุโมงค์นะ อุโมงค์พญานาคข้างล่าง